แล้วก็มาพบกับเรื่องราวของเราในวันนี้ เรื่องราวของเราวันนี้อยู่ที่มาตรฐานที่พสามจุดหนึ่งตัวชี้วัดปสามทับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องการพูดการฟังและก็การดูนะคะซึ่งเขาบอกว่าให้เรานั้นเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิงการเล่าก็คือการพูดแต่การเล่ามาจากไหนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเล่าอะไรจุดประสงค์ของครูก็คือนักเรียนสามารถเล่าเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ประจำวันของนักเรียนในหัวข้อเมื่อฉันได้ไปเที่ยวได้นะคะคิดว่าไม่เคยมีใครที่ไม่เคยไปเที่ยวณสถานที่ใดๆเลยใช่หรือไม่ อ่าใช่นะคะทุกคนย่อมได้ไปเที่ยวคิดดีๆสิว่าการไปเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตของเราครั้งไหนที่เราประทับใจที่สุดแล้วก็สามารถนำน่าจะนำมาให้เพื่อนเอ่อเล่าให้เพื่อนฟังได้นะคะห้องตอนนี้ต้นทางเอ่อขอโทษปลายทางวังไกลกังวล นะคะห้องสามและห้องสองใครอยากจะมีส่วนร่วมในการเล่าวันนี้ก็มาได้นะคะมาที่ห้องออกอากาศได้ส่วนนักเรียนปลายทางจะทำยังไงดีนะ ทำยังไงดี ปลายทาง หน้าชั้นเรียนของตัวเองใช่ไหมอ๋อถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้โทรศัพท์เข้ามาเล่านะคะแต่คุณครูต้องให้นักเรียนลองเล่าดูก่อนนะคะครูปลายทางถ้านักเรียนเล่าได้ดีถึงจะโทรศัพท์มาหาครูมิ้งแต่ถ้าเล่าแล้วหรือยังไม่ได้เล่าให้คุณครูในห้องเรียนฟังก็ไม่ต้องโทรมานะคะอ้าว การเล่าเรื่องเป็นเช่นไรนั่งตรงอ่านความรู้พร้อมกันค่ะว่าการเล่าเรื่อง ใครไม่เคยเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังเลย มีไหมคะ ไม่มีตื่นเช้ามามาปุ๊บโรงเรียนนี่นี่เธอรู้ไหมเมื่อวานน่ะนะพอฉันกลับจากโรงเรียนฉันไปเจองูตัวหนึ่งงูตัวนั้นกำลังจะฉกฉันพอดีเลยดีนะถ้าฉันน่ะใส่รองเท้าบูทไม่งั้นฉันโดนมันมันกัดแน่ๆเลยฉันเห็นมันกำลังฉกฉันฉันก็เลยเตะหัวมันไปเลย ดีไม่ดีแบบนี้ไม่ดี ครูมิ้งทำไมต้องเล่าเรื่องไม่ดีเดี๋ยวก็ต้องจดจำในสิ่งที่ไม่ดีไปก็เล่าเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ดีจะไปทำไหมล่ะไม่ทำอ่ะนี่เธอเมื่อวานนะฉันกลับไปถึงบ้านเธอรู้ไหมฉันดีใจจังเลยฉันดีใจมากเลยเพราะว่าฉันเจอคุณย่านั่งอยู่หน้าบ้านฉันและฉันก็ไปไหว้คุณย่าบอกว่าคุณย่าครับ เอ่อคุณย่าคะหนูกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะคุณย่าก็ชมฉันว่าอุ้ยทำไมเป็นเด็กที่มีมารยาทที่น่ารักเช่นนี้คุณย่าก็เลยหยิบตังในกระเป๋าในเชี่ยนหมากของคุณย่ามาให้ห้าสิบสตังค์ เพราะคุณย่าบอกว่าสมัยเมื่อก่อนย่ามีตังค์ห้าสิบสตังค์เอาไปเท่านี้ก่อนนะ <laughs> เป็นเรื่องเล่าไหมเนี่ย เล่าไหมคะเล่าเห็นไหมเป็นประสบการณ์ของเรานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะคะดังนั้นการเล่าเรื่องคืออะไรอ่านความรู้พร้อมกันค่ะ การเล่าเรื่องก็คือการเล่าเรื่องราวประสบการณ์สิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันเหมือนที่ครูมิ้งยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะอ่าเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองแล้วก็เล่าอย่างไรโดยเขาบอกว่า โดย เล่าเรื่องด้วย อ่านะคะกลับไปดูใหม่ซิเขาบอกว่าการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องคือการเล่าเรื่องราวประสบการณ์สิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันโดยเล่าเรื่องด้วยสำนวนภาษาของตนเองเล่าด้วยสำนวนของตนเองแต่ที่สำคัญนะคะมารยาทสำคัญในการเล่าก็คือต้องใช้ภาษาพูดที่สุภาพนะคะเช่นจะใช้คำว่า สุนัขก็ไม่พูดคำว่าหมา จะพูดคำว่าอุจจาระก็ไม่พูดคำว่า ขี้ จะพูดคำว่าปัสสาวะก็ไม่ใช้คำว่าเยี่ยวจะใช้คำว่ากินกิน อ่าต้องใช้คำที่สุภาพนิดนึงก็คือรับประทานนะคะมันจะได้สุภาพหรือคำอื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่ไม่สุภาพดังนั้นมารยาทสำคัญในการเล่าเรื่องนะคะต้องใช้ภาษาพูดที่สุภาพด้วยนะคะแล้วก็ เราเล่าเรื่องเรื่องกันทำไมอะเล่ากันทำไม รู้ไหมตื่นเช้าขึ้นมาอุ้ยเมื่อคืนนะฉันดูละครเรื่องนั้นฉันดูหนังเรื่องนี้ฉันดูอะไรนะชิงร้อยชิงล้านหัวเราะพิษโหน่งก็จน <laughs> ท้องแข็งเลยอ่าอันนี้เล่ามันยังไงอ่ะแล้วมันเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เล่าให้เพื่อนฟังแล้วถามว่าเราเล่าเรื่องกันเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อความ บันเทิงอ่ะเก่งมากน้องซิมบอกเพื่อความบันเทิงอ่ะหลายคนคิดไม่ออกอ่านต่อไปนี้บอกว่าจุดประสงค์ในการเล่าหนึ่ง
เพื่อให้เกิดความเพลิด
อ่าบันเทิงก็คือเพลิดเพลินใช่ไหมคะอ่ามีเวลาว่างเดี๋ยวมีเรื่องสนุกมาเล่าให้เพื่อนฟังหรือว่าเล่าเรื่องราวที่เคยไปพบไปเห็นที่มันสนุกสนุกก็เล่าให้เพื่อนฟังก็เกิดความเพลิดเพลินไปนะคะสองเพื่ออะไรอีก
เพื่อถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์และ
อ่าเพื่อถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์หรือข้อคิดให้ผู้ผู้อื่นทราบนี่เธอเธอฉันจะมาเล่าเรื่องเธอฟังนะเมื่อวันเด็กอะโหฉันน่ะ ต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำเช่นนี้นะเธอรู้ไหมว่าฉันทำมาไงฉันนะแม่ฉันไปเที่ยวกับแม่แม่เตือนฉันแล้วว่าอย่าเดินเข้าไปบริเวณนั้นนะลูกเพราะว่าดูแล้วของเล่นชิ้นนั้นมันอันตรายฉันก็ไม่เชื่อแม่ปรากฏว่าฉันก็เป็นไงอยากจะไปนั่งบนรถถัง ฉันก็รีบปีนขึ้นไปปรากฏว่ารถถังเป็นยังไงละ เออมันขึ้นไปไม่ได้แล้วเขาเขียนไว้แล้วห้ามเข้าอันตรายขึ้นไปรถถังมันผุแล้วเพราะว่ามันจอดไว้นานฉันเลยตกลงไปใต้รถถังเลยอ่าเป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรคะเป็นประสบการณ์แล้วก็ข้อคิดใช่ไหมว่าสิ่งที่เขาบอกว่าห้ามผู้ใหญ่ห้ามแล้วเราต้องทำไมคะต้องเชื่อต้องฟังอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนหรือให้ผู้อื่นทราบต่อไปจุดประสงค์ในการเล่าอีกเล่าเพื่ออะไรคะ
เพื่อถ่ายทอดความรู้สึก
อ่าเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์เมื่อสักครู่ฟังดูเรื่องอะไรนะรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วก็หัวเราะอ่าก็ถ่ายทอดอารมณ์ที่เป็นไงความสนุกสนานให้เพื่อนฟังข้อที่สี่บอกว่า
เพื่อเป็นคติสอนใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
เพื่อเป็นคติสอนใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นแหละนะคะบางครั้งการเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ฟังแล้วปุ๊บเออเรื่องนี้เราจะต้องจดจำไว้เราจะไม่ทำแบบนี้เราไม่ทำเหมือนเขาเพราะว่าเขาเป็นยังไงคะทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะต้องนำไปจำแล้วก็ไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราต่ออ้าวอันนั้นคือจุดประสงค์ต่อไปมาถึงลักษณะการเล่าเรื่องที่ดีนะคะเป็นอย่างไรควรทำอย่างไรผู้เล่าที่ดีผู้ที่จะเล่าเรื่องได้ดีนั้นต้องบอกว่าหนึ่ง
มีการเริ่มเรื่องดี
อ่ามีการเริ่มเรื่องดีสอง
มีรายละเอียดที่น่าสนใจ
มีรายละเอียดที่น่าสนใจไม่ใช่ไม่มีเรื่องอะไรเลยก็เล่ามันเป็นงั้นแหละเพื่อนก็นั่งฟังหูห้อยเสร็จแล้วเพื่อนบอกฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยที่เธอพูดมาไม่เห็นมีสาระสำคัญอะไรเลยสักอย่างเลยไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลยเพื่อนก็เป็นไงวันหลังเพื่อนอยากฟังเราอีกไหมพอเพื่อนบอกพอเราบอกว่าอ่ะพวกเธอมานี่มานี่ฉันมีเรื่องจะฟังเพื่อนหันไปเห็นอ๋อเด็กชายเจษฎาคำนุชอีกแล้วจะเล่าอุ้ยไม่ฟังไม่ฟังเมื่อวันก่อนก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยไม่ฟังอ่าเพื่อนหนีหมดเลยนะคะอันนี้ก็ต้องมีรายละเอียดที่น่าสนใจด้วยนะคะต่อไปข้อที่สามลักษณะการเล่าที่ดีคือสาม นะประกอบด้วยตัวละครบุคคลหรือสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะถ้าสิ่งที่ไม่น่าสนใจหรือไร้ประโยชน์ไร้ อะไรคุณค่าก็ไม่ต้องมาเล่าแต่ถ้าตัวละครนะคะเรื่องนั้นที่เราดูมาเขาสามารถสร้างความประทับใจให้เราได้เราก็น่ามาถ่ายทอดให้เพื่อนฟังได้เพื่อเพื่อนนั้นจะได้เป็นไงด้วยคะ นำสนใจนำแล้วก็จำไปเป็นตัวอย่างด้วยนะคะหรือบุคคลก็ตามนะคะหรือสิ่งที่น่าสนใจก็ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวใดกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็อาจจะเป็นไงคะวันหลังก็ไปบอกคุณแม่คุณแม่คุณแม่พาหนูไปที่นี่หน่อยสิเพื่อนบอกว่าที่นี่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้หนูอยากไปดูจังเลยนะคะอันนั้นเราก็จำแล้วก็นำไปบอกคุณแม่เพื่อเราจะได้ไปดูด้วยได้นะคะต่อไปข้อที่สี่เขาบอกว่า เรื่องที่มาเล่าก็เป็นเรื่องที่ ที่ไม่ใช่ปกติธรรมดานะคะไม่ใช่ปกติธรรมดาไม่ใช่อยู่ๆเธอเธอเมื่อเช้านี้ฉันกินข้าวกับไข่เจียวจบเธอเมื่อเช้าฉันตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวมาโรงเรียนเอออันนี้เป็นไงคะเพื่อนก็ก็เป็นไงเพื่อนก็ก็ทำแบบนี้ทุกวันเออเพื่อนก็บอกว่าฉันก็ทำแบบนี้ทุกวันเหมือนกันเป็นไงก็รู้ว่าเพื่อนอยากฟังอีกไหมไม่อยากฟังดังนั้นเรื่องที่เล่าต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเขาบอกว่า อ่าสุดยอดตื่นเต้นเร้าใจนะคะก็คือชวนให้ผู้อื่นนั้นเป็นไง สนุกสนานกับเราไปด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่หก อ่าเวลาเล่าก็แทรกความขบขันแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะเล่าเรื่องว่าไปงานศพมา คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าพาไปงานศพญาติปรากฏว่าร้องไห้กันใหญ่เลยน่าสงสารเพราะว่าเขามีลูกคนเดียวลูกเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เธอเชื่อไหมฉันขำแย่เลยอ้าวเป็นไง คนละเรื่องเลยใช่ไหมคะ อ่าเล่าไปเล่ามาเล่าเรื่องความทุกข์กลายเป็นเป็นไงครูมิ้งบอกว่าให้แทรกความขบขันก็หัวเราะไปด้วยเขาร้องไห้กันเธอเชื่อไหม ขำมากเลยอ้าวใช่ไหมไม่ใช่คนละอารมณ์ดังนั้นการจะแทรกความขบขันก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องที่เล่านั้นมันควรที่จะหัวเราะไปด้วยหรือเปล่านะคะบางคนเล่าไปทุกเรื่องพูดไปหัวเราะไปก็เป็นผู้พูดที่ดีไหมคะผู้เล่าที่ดีไหมไม่ดีต่อไปข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า อ่าเข้าใจแล้วก็ใคร่ติดตามไม่ใช่พูดวกไปวนมาพูดอะไรก็ไม่รู้จนเพื่อนบอกเธอว่าอะไรเนี่ยเธอเล่าเรื่องอะไรฉันงงไปหมดแล้วอ่านะคะเพื่อนก็ไม่อยากฟังต่อต่อแล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญ อ่าจบเรื่องเหมาะสมนี่แหละเธอเรื่องที่ฉันเล่านะเธอต้องจำไว้ดีนะเธออย่าทำแบบฉันนะเพราะว่าฉันนะรู้แล้วว่าถ้าทำเช่นนั้นนะไม่เชื่อผู้ใหญ่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเออฉันบอกให้เธอฟังเนี่ยเพื่อให้เธอนั้นไม่ทำเหมือนฉันฉันน่ะโง่แล้วเออเธออย่าโง่เหมือนฉันนะ <laughs> ใช่หรือเปล่านะคะอาจจะแบบลักษณะแบบนี้อันนี้คือพูดกับเพื่อนแต่ถ้าที่เล่าในที่สาธารณชนก็ต้องพูดให้ใช้คำที่สุภาพเหมาะสมเอาละครูพูดเช่นนี้ใครคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นผู้เล่าที่ดีได้ ใครเข้าใจเรื่องราวแล้วอ่าวันนี้มีไหมห้องนี้ที่จะมาเล่าให้เพื่อนฟัง มีไหมคะมีห้องสองบอกว่าตอนนี้มีนักเรียนมาสองคนนะคะคือคนเก่งแต่ห้องสามยังไม่เห็นมาห้องหนึ่งยกมือบอกว่ามี
มีสอง
สามคนเอาละคุณครูจะให้เวลาเล่าตอนนี้เรามีผู้เล่านักเล่าทั้งหมดกี่คนแล้วในห้องนี้
ห้า
ห้าคนห้าคนให้คนละสามนาทีพอไหมสามห้าสิบห้าพอดีเลยอ่ะตอนนี้ จะให้นักเรียนนั้นฝึกเล่าเรื่องจากประสบการณ์ในชีวิตประจำวันในเรื่องเมื่อฉัน